พี่น้องชาวหาดใหญ่จะพาไปแลบรรยากาศกันค่ะ เพราะว่าชาวหาดใหญ่เนี่ยเขารวมกันระดมธารน้ำใจนะคะ ในการเปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สิ่งของจำเป็น แล้วก็จับมือกับไปรษณีย์ไทยในการส่งกำลังใจให้ถึงผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของภาคเหนือค่ะ ที่บริเวณลานจอดรถศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla มีการจัดพิธีส่งมอบของบริจาคจากใจคนใต้ถึงใจพี่น้องคนเหนือ โดยมีนายเอกยังอภัยนา songkhla ในอำเภอหาดใหญ่เป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บริหารทางภาครัฐเอกชน แล้วก็พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคอหงแล้วก็เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะร่วมพิธีนะคะกิจกรรมส่งมอบของบริจาคจากใจคนใต้ถึงใจพี่น้องคนเหนือเนี่ยเกิดขึ้นจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคอหงและก็เทศบาลนครหาดใหญ่โดยมีนายทวัฒน์นูดำที่ปรึกษาชุมชนบ้านคลองเตย2เป็นผู้แทนรวมกับสื่อท้องถิ่นนะคะอย่าง songkhla โฟกัสสมาคมชาวเหนืออีสานจังหวัด songkhla สถานศึกษาหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนที่เขาเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็เปิดที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ของภาคเหนือก็เลยเปิดรับบริจาคสิ่งของจากชาวหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงตั้งแต่วันที่ 28 จนถึง 31 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่บริเวณ 3 จุดก็คือบริเวณด้านหน้า K&K Super Store อำเภอหาดใหญ่มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์แล้วก็บริเวณลานจอดรถของศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์ค่ะก็มีพี่น้องประชาชนอย่างที่เห็นเอาข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ของใช้จำเป็นเนี่ยไปรวมบริจาคกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ด้านนายธวัชนูดำเทปรึกษาชุมชนบ้านคลองเตยสองค่ะผู้นำพรรคประชาชนก็ได้บอกนะว่าเมื่อเห็นภาพข่าวนำท่วมภาคเหนือแล้วก็รู้สึกถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวเหนือเป็นอย่างมากค่ะซึ่งในยามที่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเดือดร้อนเราก็ต้องให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนเนี่ยหวังว่าสิ่งของที่จะจัดส่งไปจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับทุกคนได้ค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
ด้วยความเห็นอกเห็นใจทางวัฒนธรรมไทย
ก็ยังมีหลายกลุ่มหลายองค์กรนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยนามไปนะคะ
คนเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ช่วยเหลือคนที่ลำบาก เราถึง
น่ารักมากเลยนะคะ
จัดให้มีการ
เนี่ยค่ะให้สถานที่ได้มาจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะค่ะ
รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือคราวนี้ ไปช่วยเชียงรายแพร่น่านก็แล้วแต่นะครับทางโน้น
ก็ ขอบพระคุณท่านไดอาน่าไว้ที่นี้ด้วย
เรารับ3จุด นะครับ
สิ่งของทั้งหมดในวันนี้นะคะเราจะนำไปที่
นับตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
จังหวัดแพร่นะคะ
ตอนนี้เราปิดแล้วครับ
ค่ะ
และก็เตรียมการที่จะส่งไปให้ผู้ประสบอุทกภัยโดยตรงใน
ก็ เดี๋ยวรอ ท่านประธาน
4 จังหวัดนะครับ โดยการความร่วมมือของไปรษณีย์ไทย
ค่ะประธานในพิธีสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นท่านนายอำเภอ
ให้ความร่วมมืออย่างดีมาทุกครั้งที่เราจัดงานเหล่านี้ขึ้นมาครับ
หาดใหญ่นะคะจะมาได้พิธีเปิดงาน
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เราภาคภูมิใจที่จะช่วยเหลือคนไทย คนในประเทศไทยซึ่งอยู่ภายใต้โพธิสมภารขององค์พระมหากษัตริย์องค์เดียวกัน
ค่ะ
พี่น้องผู้ประสบภัยครับ เราภูมิใจมากครับที่ได้ช่วยเหลือท่าน เพราะอย่างน้อยคิดว่า ญาติพี่น้องของท่านที่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็มีมากมาย มีเยอะที่ทำให้เมืองหาดใหญ่เจริญก้าวหน้า แต่ใจของเราที่คิดนะวันนี้คือเป็นผู้ให้นะครับ ช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังตกยากลำบาก
ด้านนายสุรพลสำริดนายกสมาคมชาวเหนืออีสานจังหวัดสงขลาก็ได้บอกค่ะว่าในฐานะที่เป็นคนเหนือเทโยในจังหวัดสงขลาก็รู้สึกตื้นตันใจนะเป็นอย่างมากที่พี่น้องชาวสงขลาไม่ทิ้งพี่น้องชาวเหนือค่ะเทเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะปิดรับบริจาคไปแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีผู้ประสงค์เนี่ยจะบริจาคสิ่งของอย่างต่อเนื่องก็เลยอยากขอขอบคุณคนหาดใหญ่สงขลาแทนผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
และวันนี้วันที่ 2 กันยายนจะเป็นพิธีมอบสิ่งของ เพื่อนำสิ่งของที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับไปส่งมอบให้ใน พื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใน 4 จังหวัด คือจังหวัดแพร่จังหวัดน่านเชียงรายและก็จังหวัดพะเยารวม 4 จังหวัดนะครับต้องขอขอบคุณ ที่เจ้าของพื้นที่คือศูนย์การค้าไดนาคอมเพล็กซ์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดจุด รับบริจาคตรงนี้นะครับและก็ขอบคุณพี่น้องชาวหาดใหญ่นครหาดใหญ่พี่น้องชาวสงขลา ทุกๆองค์กรทุกๆชมรมทุกๆมูลนิธินะครับ ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อมอบสิ่งของต่างๆร่วมกันเป็นเสบียง ส่งมอบต่อให้กับพี่น้องชาวเหนือใน 4 จังหวัดเบื้องต้นนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแทนพี่น้องชาวเหนือ
การจัดกิจกรรมในหนนี้ค่ะเป็นการรวบรวมสิ่งของบริจาคจากทั้ง3จุดนะโดยมีกำลังพลจากมณฑลทหารบกเทเซ่2ค่ะให้ความช่วยเหลือในการค้นแล้วก็คัดแยกสิ่งของบริจาคค่ะโดยท่านนำใจชาวหาดใหญ่ทั้งเม็ดเนี่ยจะถูกค้นย้ายไปยังสำนักงานไปรษณีย์เขต9จังหวัดสงขลาแล้วก็จะส่งต่อไปยังจังหวัดเชียงรายแพร่น่านและก็พะเยาค่ะโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเพื่อจะให้ถึงมือของผู้ประสบภัยต่อไปนั่นเองค่ะ
อย่างที่บอกเราคนไทยไม่ทิ้งกันนั่นเองนะคะไม่ว่าจะได้รับความเดือดร้อนอยู่แห่งหนตำบลไหนอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะคะกำลังใจแล้วก็ทานน้ำใจก็จะส่งไปถึงอย่างแน่นอนเพื่อจะให้สามารถผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะก็ยังได้เห็นบรรยากาศนะว่าก็มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งโบกเสื้อผ้าของชายก็คือต่างๆเลยพอแน่นอนนะพอน้ำท่วมปุ๊บเอาไม่ทันเลยทีเดียวไปหมด
ไปกับน้ำหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ว่ามีกำลังมากพอนะก็สามารถรวมด้วยช่วยกันค่ะช่วยคนละฮิตคนละหุยก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องที่ว่าประสบภัยตรงนี้ได้
ใช่แล้วก็ถือโอกาสนี้ส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนด้วยนะคะเราคนไทยมีน้ำใจไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแน่นอนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ